โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับก็จะมาสปอยอนิเมะเรื่องมหาศึกคนชนเทพนะครับก็จะเป็นเรื่องราวระหว่างเทพเจ้ากับการต่อสู้ระหว่างมนุษย์นะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติบนโลกแห่งนี้ยาวนานมาถึง 7 ล้านปีมันกำลังที่จะจบสิ้นลงแล้วมันไม่ใช่เพราะว่าอาวุธนิวเคลียร์หรือว่าพายุธรรมชาติแต่อย่างใดแต่มันก็คือฝีมือของเทพเจ้านั่นเองที่กำลังที่จะฆ่ามวลมนุษยชาติให้สูญสิ้นไปเริ่มเรื่องมาภาพก็ตัดมาที่การประชุมของเหล่าทวยเทพนะครับโดยท่านผู้นี้ก็คือท่านเทพสุดบิดาแห่งเหล่าทวยเทพนั่นเองนะครับซึ่งเขานั้นก็ได้ป่าวประกาศให้เหล่าทวยเทพทุกคนนั้นโหวตให้มนุษย์นั้นจะอยู่ต่อไปหรือไม่นะครับโดยเหล่าทวยเทพทั้งหลายนะครับก็ได้ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าให้กำจัดมวลมนุษย์นั้นสูญสิ้นทิ้งไปซะนะครับเพราะมนุษย์อยู่บนโลกไปนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับแถมยังทำลายล้างทำลายชาติให้สูญสิ้นลำบากสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกด้วยนะครับจนเหล่าทวยเทพทุกองค์นั้นก็ต่างพากันโหวตให้ทำลายมนุษย์ออกไปจากโลกนี้ไปซะนะครับแต่ทว่าในระหว่างที่เทพสุดนั้นกำลังที่จะตีลงมติขอนลงไปนะครับจู่ๆทันใดนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับเธอนั้นก็มีชื่อว่าบุญฮิวนะครับซึ่งเป็น1ใน 13 ของวอลคิรีนะครับก็คือครึ่งคนครึ่งเทพนั่นเองนะครับโดยเธอนั้นก็ได้พูดบอกกับเหล่าทวยเทพว่าไหนๆก็จะกำจัดเหล่ามนุษย์ทิ้งไปแล้วทำไมไม่หาอะไรสนุกสนุกทำกันล่ะโดยสิ่งนั้นมันก็คือศึกเทพปะทะกับมนุษย์นะครับเป็นการต่อสู้ระหว่างเทพกับมนุษย์ซึ่งมันก็คือศึกแลกนาร็อกนะครับซึ่งในศึกในครั้งนี้กฎกติกาก็มีอยู่ว่าแต่ละฝ่ายนั้นจะต้องมีตัวแทนทั้งหมด 13 คนนะครับและก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสามารถเอาชนะ 7 คนไปก่อนได้นะครับก็จะเป็นฝ่ายชนะไปและถ้าเกิดว่าฝ่ายมนุษย์เป็นฝ่ายชนะพวกเขานั้นก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อีก 1,000 ปีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าฝ่ายมนุษย์แพ้ไปฝ่ายมนุษย์นั้นก็จะถูกทำลายสูญสิ้นไปอีกเช่นกันนะครับจนเหล่าทวยเทพที่เดียนนะครับเขานั้นก็ไม่เห็นด้วยสิครับเพราะพวกเขานั้นก็ยังคิดว่าเทพนั้นก็คงต้องเอาชนะมนุษย์ได้อยู่ดีนะครับไม่มีมนุษย์ที่ไหนนั้นจะสามารถชนะคนที่สร้างพวกเขาขึ้นมาได้หรอกนะครับจนบุญหิวที่ยินนะครับเธอในตอนนี้จึงได้พูดบอกกับเหล่าทวยเทพพวกนั้นไปว่าถ้าเกิดว่าพวกคุณพูดขึ้นมาแบบนี้เนี่ยแสดงว่าพวกคุณไม่กล้าอย่างนั้นหรอพวกคุณปอดแหกกันแล้วล่ะสิเทพสุดที่ได้ยินนะครับรวมถึงเทพทุกคนที่ได้ยินพวกเขานั้นก็ต่างพากันไม่พอใจเทพสุดนั้นก็ได้ถึงกับขึ้นเลยสิครับงั้นก็มาประลองกันเลยละกันแลกนาร็อกอย่างนั้นนะหรอน่าสนใจดีนี่โดยบุญฮิวเธอนั้นก็เป็นฝ่ายนะครับที่จะต้องไปหาตัวแทนของฝ่ายมนุษย์มาทั้งหมด13 คนให้ได้เพื่อที่จะมาสู้กับเหล่าทวยเทพทั้งหมด13 คนอีกเช่นกันนะครับและหลังจากที่เวลาผ่านไปนานแสนนานทั้งสองฝ่ายนั้นก็ได้พร้อมแล้วในตอนนี้และหลังจากนั้นการประลองระหว่างเทพกับมนุษย์ก็ได้เริ่มขึ้นนะครับโดยคู่แรกนั้นก็คือเทพเจ้าทอเทพเจ้าสายฟ้านะครับก็เป็นฝ่ายของทวยเทพนั่นเองนะครับส่วนฝ่ายมนุษย์ก็คือลิปโป เทพแห่งสงครามนะครับที่เป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดของจีนนะครับและหลังจากที่ทั้งสองคนนั้นได้ลงสนามและก็พร้อมแล้วการต่อสู้นั้นมันก็ได้เริ่มขึ้นนะครับโดยการต่อสู้ของทั้งสองคนนั้นก็ได้สูสีดูเดือดเลือดพล่านนะครับผัดกันลุกผัดกันรับผัดกันฟันผัดกันแทงนะครับจนในตอนนี้นะครับเทพทอเทพสายฟ้านั้นก็รู้สึกว่ามันนานเกินไปแล้วเขานั้นจึงได้คิดที่จะเอาจริงนะครับเพื่อที่จะปิดผนึกเทพริปโปให้ได้นะครับเขานั้นจึงได้ทำการยกค้อนยูเนียของเขาขึ้นเอ็นไปที่ด้านหลังนะครับด้วยสุดกำลังและก็ได้ทำการยกค้อนยูเนียนั้นทอแฮมเมอร์โจมตีเข้าใส่ริปโป้ในทันทีนะครับจนริปโป้ในตอนนี้นะครับก็ถึงกับเข่าอ่อนขาทรุดกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับริปโป้นั้นก็ยังสามารถยืนหยัดขึ้นมาอีกได้เหมือนกันนะครับโดยเขานั้นก็ได้ทำการฟันสวนเข้าไปที่กลางหน้าอกของเทพเจ้าทอจนเลือดสาดกระเด็นกระดอนออกมาเลยทีเดียวนะครับจนเหล่าทวยเทพที่เห็นก็ต่างพากันตกใจเป็นอย่างมากนะครับทำไมดาบของมนุษย์นั้นถึงสามารถฟันเหล่าทวยเทพได้สุดท้ายมันก็เฉลยนะครับโดยมันก็เป็นเพราะเหล่าบุญคีรีทั้ง13องค์นั่นเองนะครับที่เสียสละชีวิตตัวเองนะครับแลกชีวิตเพื่อที่จะเป็นอาวุธให้เหล่ามวลมนุษยชาตินั่นเองนะครับในการต่อสู้ในครั้งนี้แต่ถ้าเกิดว่ามนุษย์นั้นถูกกำจัดไปนะครับเหล่าวันคีรีนั้นเธอนั้นก็จะตายตามไปอีกเช่นกันนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าการต่อสู้ระหว่างลิปโปกับเทพทอนั้นมันก็จะกินเวลาไปนานแสนนานแล้วนะครับเทพทอนั้นจึงคิดว่ามันจะนานเกินไปแล้วเทพทอนั้นจึงได้ถอดถุงมือของเขาออกมานะครับโดยถุงมือชิ้นนี้มันก็เป็นถุงมือที่ปิดผนึกพลังของเขาเอาไว้นั่นเองนะครับและถ้าเกิดว่าเขานั้นได้ถอดถุงมือออกมาความซวยมันจึงจะเกิดขึ้นกับลิปโป้อย่างแน่นอนนะครับและหลังจากนั้นนะครับเทพทอนั้นก็ได้ทำการโยนค้อนยูเนียของเขานะครับโจมตีเข้าใส่ริปโป้ในทันทีนะครับแต่ทว่าริปโป้นั้นก็สามารถหลบการโจมตีของค้อนของเทพทอได้อย่างง่ายดายนะครับและเขานั้นก็พยายามจะพุ่งโจมตีเทพทอสวนกลับไปอีกด้วยนะครับแต่หารู้ไหมว่าสิ่งนี้มันก็คือท่าไม้ตายแล้วก็เป็นแผนของเทพทอนั่นเองนะครับที่โยนค้อนไปและมันก็ที่จะกระเด้งกลับมานะครับจนริปโป้ในตอนนี้ที่เห็นนะครับริปโป้นั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากแต่ทว่าเขานั้นก็ยังสามารถกระโดดหลบการโจมตีนี้ได้ทันแต่หารู้ไหมว่าในตอนนี้เทพทอนั้นก็ได้ทำการใช้ท่าไม้ตายของเขานะครับจับค้อนยูเนียนะครับและก็โบ๊ะบะเข้าไปที่ริปโป้ในทันทีจนเกิดแรงระเบิดมหาศาลบูมบอมบูมบามนะครับแต่ถึงริปโป้นั้นเขานั้นจะสามารถรับการโจมตีของเทพทอได้นะครับแต่ทว่าขาทั้งสองข้างของริปโป้นั้นมันก็ได้หักไปนะครับจึงทำให้เขาในตอนนี้ไม่สามารถลุกขึ้นยืนมาได้เลยนะครับทอที่เห็นนะครับจึงคิดที่จะปิดบัญชีแต่ทว่าจู่ๆทันใดนั้นมาคู่ใจของริปโป้นั้นก็ได้โผล่ออกมานะครับหลังจากนั้นริปโป้นั้นก็ได้โดดขึ้นม้าของเขาในทันทีนะครับและก็พุ่งเข้าโจมตี ต่อสู้กับเทพเจ้าทออีกครั้งหนึ่งนะครับและหลังจากนั้นทั้งสองคนนั้นก็ได้ทำการใช้ท่าไม้ตายของเขาที่มีนะครับโดยริปโป้นั้นก็ได้ทำการใช้ท่าไม้ตายของเขาที่สามารถผ่าฟ้าออกเป็น2เสียงได้นะครับส่วนทอนั้นก็ได้ทำการใช้ท่าไม้ตายของเขานั้นที่ได้กำจัด monster นั้นมามากมายก่ายกองนะครับและหลังจากนั้นทั้งสองคนนั้นก็ได้ทำการปะทะพลังกันในทันทีนะครับบูมบามบูมบามบูมบามนะครับเรียบร้อยกันเลยทีเดียวนะครับริปโป้นี้ก็ถึงกับหัวขาดกันเลยนะครับจนในที่สุดนะครับการแข่งขันในแมตช์นี้มันก็ได้จบลงนะครับผู้ที่ชนะก็คือเทพเจ้าทอเทพเจ้าสายฟ้านั่นเองนะครับและหลังจากที่การแข่งขันแมตช์แรกได้จบลงไปนะครับแมตช์ที่2ก็ได้เริ่มขึ้นตามมาในทันทีนะครับโดยตัวแทนฝั่งมนุษย์ก็คือผู้ที่ถูกขนานนามว่าบิดาแห่งมวลมนุษยชาติก็คืออดัมนั่นเองนะครับและฝ่ายของเราทวยเทพก็คือเทพที่เป็นเหล่าบิดาแห่งเหล่าทวยเทพมีขนานนามว่าเทพสุดนั่นเองนะครับโดยเทพสุดนั้นก็ได้เปิดตัวอย่างหล่อเท่ท่ามกลางเสียงเชียร์อันดังก้องของเหล่าทวยเทพที่เชียร์เทพสุดนะครับและหลังจากนั้นเทพสุดนั้นก็ได้ทำการกลายร่างจากตัวเล็กกระจิตเล็กนะครับกลายเป็นกล้ามล่ำบึกมโหฬารและหลังจากที่ทั้งสองคนได้ลงสนามและพร้อมแล้วเทพสุดนั้นก็ได้เปิดก่อนเลยนะครับพุ่งเข้าซัดหน้าอดัมในทันทีแต่ทว่าอดัมนั้นก็ยังสามารถหลบการโจมตีนั้นได้อย่างง่ายดายนะครับโดยเทพสุดนั้นก็ได้ทำการซัดแบบรัวๆรัวๆแบบไม่ยั้งนะครับแต่อดัมนั้นก็ยังสามารถหลบได้อีกเช่นเคยนะครับคือแบบ The Matrix นะครับน้องๆและหลังจากนั้นนะครับเทพสุดที่เห็นว่าเขานั้นจะไม่ยอมแล้วนะครับเขานั้นจึงได้ทำการถ่ายท่าไม้ตายของเขานะครับเป็นหมัดพุ่งเข้าซัดหน้าเต็มแรงเข้าไปที่อดัมสมิธนะครับแต่ทว่าอดัมนั้นก็ยังสามารถหลบการโจมตีของเทพสุดได้และก็ได้ทำการก๊อปปี้ท่าของเทพสุดนั้นกลับไปอีกด้วยนะครับปักเข้าหน้าไปเต็มๆนะครับเทพสุดนี้ก็ถึงกับแบบว่านอนกองกันเลยทีเดียวนะฮะจนเทพสุดในตอนนี้นะครับก็ถึงกับโกรธเป็นอย่างมากเลยนะครับเทพสุดนั้นจึงได้ใช้ท่าไม้ตายของเขานะครับพุ่งเข้าเตะแสกหน้าอดัมไปนะครับแต่ทว่าอดัมนั้นก็ยังสามารถหลบการโจมตีได้อย่างสบายและก็ได้ทำการก๊อปปี้ท่าของเทพสุดเตะสวนหน้าสวนกลับไปอีกเช่นกันครับเทพสุดในตอนนี้นะครับก็ถึงกับนอนกองหมดสภาพกันเลยทีเดียวนะครับจนในตอนนี้นะครับกรรมการสนามก็กำลังที่จะตัดสิทธิ์ให้เทพสุดนั้นแพ้การต่อสู้ในครั้งนี้ไปนะครับจู่ๆเทพสุดนั้นก็ดันลุกขึ้นมาได้เฉยเลยนะครับแถมเทพสุดนั้นก็ยังได้ถามกับอดัมว่าทำไมอดัมถึงได้เข้ามาต่อสู้ในการประลองในครั้งนี้ได้กันนะครับอดัมที่ได้ยินจึงได้ตอบกับเทพสุดไปได้อย่างหล่อเทว่าก็เพราะว่าฉันน่ะจะมาปกป้องลูกหลานของฉันยังไงล่ะจะให้เหล่าทวยเทพน่ะมารังแกลูกหลานของฉันไม่ได้หรอกนะหลังจากที่ทั้งสองคุยกันเสร็จนะครับเทพสุดนั้นก็ได้ทำการบีบอัดร่างกายของเขานะครับจากร่างกายที่ล่ำบึกนะครับเหลือเพียงแค่ตัวกระติดนิดแค่นี้แค่เดียวนะครับหลังจากนั้นเทพสุดนั้นก็ได้ทำการใช้พลังทั้งหมดของเขาที่มีนะครับพุ่งเข้าโจมตีซัดหน้าอดัมไปนะครับแต่ทว่าอดัมนั้นก็ยังสามารถหลบการโจมตีได้ และก็ได้ก๊อปปี้ท่าของเทพซุสนะครับสวนซัดหน้าเข้าไปที่เทพซุสอย่างจังเลยทีเดียวนะฮะและหลังจากนั้นทั้งสองคนนั้นก็ได้ทำการพุ่งเข้าไปซัดกันด้วยพลังทั้งหมดที่มีนะครับแต่ทว่าหลังจากที่อดัมนั้นได้ซัดหน้าซุสเข้าไปจนเลือดสาดกระอักออกมาแต่ทว่าเลือดของเทพซุสนั้นก็ดันหยดเข้าไปในตาของอดัมนะครับจนทำให้อดัมในตอนนี้มองไม่เห็นจึงทำอะไรไม่ได้เลยนะครับจนอดัมในตอนนี้ก็โดนเทพซุสนั้นซัดเป็นกระสอบทรายกันเลยทีเดียวนะครับจนในที่สุดอดัมนั้นก็ได้แพ้ไปในการต่อสู้ในครั้งนี้นะครับและเทพซุสนั้นก็ได้ชนะการต่อสู้ในครั้งนี้ไปนะครับแต่ทว่าร่างกายของเทพซุสในตอนนี้ก็หมดสภาพกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่การต่อสู้แมตช์ที่2ได้จบไปนะครับการต่อสู้ในแมตช์ที่3มันก็กำลังที่จะเริ่มขึ้นนะครับแต่ก่อนที่แมตช์ที่3จะเริ่มขึ้นบุญฮิวนั้นก็ได้รู้ว่าเทพองค์ที่จะส่งมานะครับก็คือเทพโพไซดอนนั่นเองเธอนั้นก็ถึงกับตกใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าเทพไซดอนนั้นเป็นเทพที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นเองนะครับแต่ในระหว่างที่บุญฮิวนั้นกำลังที่จะค้นหาตัวแทนฝั่งมนุษย์ไปทู่กับเทพโพไซดอนนะครับจู่ๆทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งเดินมาอย่างหล่อเท่และเขานั้นก็ได้บอกกับบุญฮิวว่าเดี๋ยวเขานั้นจะเข้าไปต่อสู้ในแมตช์ที่3นี้เองนะครับโดยคนคนนั้นก็คือซาสกิโคจิโร่นักดาบอันทรงพลังที่สุดในโลกนั่นเองนะครับหลังจากที่ทั้งสองคนนั้นได้พร้อมแล้วแล้วก็ได้ขึ้นมาที่สนามแล้วนะครับการต่อสู้มันก็ได้เริ่มขึ้นนะครับโดยซาสกิในตอนนี้นะครับเขานั้นก็คิดหาวิธีในหัวสมองของเขาเพื่อที่จะจัดการกับโพไซดอนให้ได้นะครับแต่ทว่าเขาคิดยังไงแต่ทว่าถึงเขานั้นจะคิดยังไงนะครับเขานั้นก็ยังแพ้อยู่ดีนะครับก็คือในสมองก็ยังไม่สามารถหาวิธีเอาชนะเทพโพไซดอนได้แล้วนะครับจนในตอนนี้ซาสกินั้นก็ได้ทำการนั่งลงเลยนะครับไม่ได้นั่งลงเพื่อยอมแพ้นะครับแต่ทว่านั่งลงแล้วก็ได้คิดถึงเรื่องราวในอดีตนะครับที่เขานั้นฝึกฝนตัวเองอย่างหนักเพื่อที่จะก้าวข้ามคนที่แข็งแกร่งไปให้ได้นะครับจนในตอนนี้ซาสกิก็มีแรงฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งนะครับเขานั้นจึงคิดว่าเขานั้นจะแพ้ในการต่อสู้ในครั้งนี้ไม่ได้เขานั้นจึงได้พุ่งโจมตีโพไซดอนไปในทันทีนะครับจนโพไซดอนในตอนนี้ที่สามารถหลบการโจมตีได้นะครับแต่ทว่าผมหน้าม้านี่ก็ขาดแหว่งไปเลยทีเดียวนะครับจนโพไซดอนที่ถูกโจมตีและก็ถูกหยามขนาดนี้นะครับโจมตีสวนกลับซาสกิไปในทันทีนะครับด้วยการโจมตีหอกรัวๆนะครับแทงเฉือนฟิ่งเข้าไปที่เอวของซาสกินะครับซาสกิก็ไม่สามารถหลบพ้นได้นะครับก็คือมันรวดเร็วมากนั่นเองนะครับจนซาสกิในตอนนี้ที่โดนการโจมตีเข้าไปก็ถึงกับเลือดสาดกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากนั้นเทพโพไซดอนนั้นจึงใช้โอกาสนี้นะครับกระโดดขึ้นไปบนฟ้าแทงหอกแบบรัวๆใส่ซาสกิในทันทีจนในตอนนี้นะครับซาสกิที่พยายามที่จะป้องกันการโจมตีนั้นเอาไว้การโจมตีที่รวดเร็วอย่างรวดเร็วที่แบบมองไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับจนซาสกิในตอนนี้ที่สามารถป้องกันการโจมตีของโพไซดอนได้แต่ดาบเขานั้นก็ได้หักไปอีกเช่นกันนะครับแต่ทว่าซาสกินั้นก็ได้นึกถึงเรื่องราวในอดีตของเขาอีกเช่นกันนะครับที่พยายามที่จะฝึกฝนตนเองและก็กลายเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดได้นะครับ เขานั้นจึงได้ไปหยิบดาบของเขาขึ้นมานะครับเพราะเขานั้นจะไม่ยอมแพ้แน่นอนในการต่อสู้ในครั้งนี้ ถึงชีวิตของเขานั้นจะตายไปก็ตามนะครับแต่จู่ๆทันใดนั้นดาบของซาสกินั้นก็ได้เกิดการเรืองแสงขึ้นมานะครับและมันก็ได้กลายเป็นดาบสองเล่มขึ้นมาในทันทีนะครับหลังจากนั้นซาสกินั้นก็ได้ทำการใช้พลังของเขาทั้งหมดที่มีที่ฝึกฝนมาตลอดชีวิตพุ่งเขาทำการโจมตีโพไซดอนไปแบบรัวๆนะครับจนในตอนนี้ซาสกินั้นก็สามารถทำบาดแผลให้โพไซดอนจนได้นะครับจนเทพโพไซดอนที่ถูกซาสกิโจมตีไปจนเลือดอาบนะครับผมนะโพไซดอนนั้นก็ยอมไม่ได้เลยสิครับเขานั้นจึงได้ทำการใช้ท่าไม้ตายของเขานะครับเป็นการโจมตีอันรวดเร็วรุนแรงทะลุนรกโจมตีเข้าใส่ซาสกิแบบไม่ยั้งนะครับจนซาสกิในตอนนี้นะครับก็เกือบที่จะไม่รอดกันเลยทีเดียว แต่เขานั้นก็ยังสามารถที่จะป้องกันการโจมตีของเทพโพไซดอนได้นะครับและซาสกินั้นก็ได้โจมตีสวนกับเทพโพไซดอนในทันทีด้วยท่าไม้ตายของเขาฟันใส่เทพโพไซดอนแบบไม่ยั้งมือเลยนะครับจนเทพโพไซดอนในตอนนี้ก็ถึงกับแหลกสลายกลายเป็นชิ้นกันเลยทีเดียวนะครับจนในที่สุดซาสกิโคจิโร่นักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก็สามารถเอาชนะการต่อสู้ในครั้งนี้ไปนะครับก็คือสามารถเอาชนะเทพที่แข็งแกร่งที่สุดได้นะครับคือเทพเกิน จนเหล่าทวยเทพรวมถึงมนุษย์ที่เห็นนะครับซาสกินั้นสามารถเอาชนะโพไซดอนได้นะครับพวกเขานั้นก็ถึงกับคิดว่ามนุษย์นี้มันสุดยอดจริง ๆ เลย และหลังจากคู่ที่ 3 ได้จบลงไปนะครับเหล่าทวยเทพก็พังพากันกลัวมนุษย์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะและหลังจากนั้นนะครับแมตช์การต่อสู้ระหว่างคู่ที่ 4 มันก็จะได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับโดยฝั่งของมวลมนุษยชาติก็คือแจ็คเดอะริปเปอร์และฝั่งของเหล่าทวยเทพก็คือเมอร์คิวริสแต่ทว่ามันก็จบในภาคหนึ่งก่อนนะครับก็สนุกเอามันกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับภาค 2 ก็ไม่รู้ว่าจะมีมาอีกไหมแต่ก็น่าจะไม่มีแล้วนะครับผมคิดว่าแต่มันก็มีมังงะอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าก็จะเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับโอ้ก็ต้องเจอในใหม่ในคลิปหน้าอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายจุ๊บๆ